จี้โซเฟอร์ไปไหนก็ไปด้วยกัน แบ๊เมียว สวัสดีครับ ผมเฟนเดอร์นะครับ วันนี้เราจะมา เขาเรียกว่าโยนขวดขั้นเทพนะครับ ผมดูจากคลิปจาก My m a d Net มันเจ๋งมาก ไปดูกัน ไปเลย โอเค นี่ขวด จี้โซเฟอร์มาดูด้วยกัน มา ต้องบอกจริงๆคือ ที่เราจบคลิปไปก็เพราะว่าเครื่องนี้มีปัญหานะครับ ผมก็เลยต้องส่งเครื่องซ่อมครับ <laughs> เครื่องก็เลยซ่อมไม่เสร็จ <laughs> ผมก็เลยต้องรอไปนาน แล้วก็กลับมาถ่ายคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราจะมาถ่ายคลิปโยนขวดขั้นเทพกันนะครับ ไปเลย โอเคนี่ ขวดผมใช้เป็นขวด S นะครับ S โกล่าแต่ใช้ S อะไรก็ได้แล้วแต่แต่ว่า อันนี้มันหาง่ายกว่าไปมาดูกัน ดีใจเลยครับ ดูดูดูเมื่อกี้ผมโยนนะ มันนี่เลยมันตรงมาดี อ๋อ มันชนะมันแพงมาอีกรอบหนึ่ง ไม่ตรง อีกแล้ว อีกแล้ว นั่น เสียงดังมาก เออ โอเคโอ้ เอ้ย นั่นอีกแล้ว อืม อืม ผมว่าต้องใช้อีกนานกว่าจะชำนาญได้ อืม โอ้ได้แล้วเป็นไงครับกับการโยนขวดขั้นเทพของผมสนุกมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ที่ จีและโซเฟอร์นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ